ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเซตโปรแกรม TeamSpeak นะครับผม TeamSpeak ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผม เข้าไปที่ Setting นะครับ ที่ Option นะครับผม เลือก Capture นะครับ เลือก Voice นะครับ Voice Activation นะครับผม โอเค แล้วก็เลือก Playback นะครับ Playback ปรับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ติ๊กข้างล่างนี้นะครับ ติ๊กล่างสุดนี้นะครับผม ติ๊กล่างสุด โอเค แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้ก็ไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ เข้าไปที่ My Computer เลือก Drive C นะครับ เลือก Drive C เลือก Program Files นะครับ ไปที่ TeamSpeak นะครับ TeamSpeak ไปที่ Sound นะครับ Sound ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของเดิมนะครับ ให้ลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งแล้วก็เอาซาวที่ผมส่งให้นะครับ ที่ผมส่งให้นะครับ ตัวนี้มีอยู่สามตัวนะครับสามตัวโอเค ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ เป็นท้ายคีโมโตนะครับ ครับเราจะ Copy ตัวนี้นะครับ Copy ไปใส่ ไปใส่ที่ Program Files ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะลบ ลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเอาตัวเอาอีกตัวมาใส่นะครับ โอเค ลองดูนะครับ ลบทิ้ง ลบทิ้งแล้วก็เอาตัวที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ มาใส่ไว้ปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ปิดไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ ก็จะกดจากหน้าโทรศัพท์นะแค่นี้ครับครับใช้ได้แล้วนะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ โอเคครับ วิธีการเซตก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆ